สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ลุงตันโจครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 นะครับผม หลังจากที่ลุงห่างหายการทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องสวนผักบ้านลุงตันโจไปนานนะครับ วันนี้ลุงจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สวนของลุงตันโจเนี่ย มีอะไรอัปเดตไปบ้างนะครับ ตามมาดูกันครับ อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับก็คือ ลุงได้ทำการปูอิฐบล็อกหญ้านะครับ นี่นะฮะ600 ก้อนครับ ไม่ได้จ้างช่างนะครับปูเองนะครับ สาเหตุที่ต้องปูก็เพราะว่า ฝนตกครับแล้วดินมันเละแฉะครับลุงจะออกไปทำการปลูกนู่นปลูกนี่หรือจัดการสวนกวาดเก็บกวาดมันยากครับดินมันจะติดรองเท้านะครับผม เป็นก้อนๆลุงก็เลยสั่งมาปูครับผม นะฮะก็เลยปูไป600 ก้อน ก็ พอหลังจากปูแล้วก็เดินสะดวกสบายขึ้นครับส่วนนี้เป็นเต็นท์ที่ ถ่ายให้ดูตอน ไม่ใช่เต็นท์พูดผิดอันนี้เป็นโรงเรือนนะครับผม ที่ลุงทำไว้ตอน EP 8 นะครับเป็นโรงเรือนปลูกผักลุง ได้ทำการปลูกผักไปรอบหนึ่งแล้วครับผักสลัดพวก green oak red oak นะครับแต่ลุงไม่ได้ทำคลิปถ่ายไว้ครับแล้วก็เก็บกินไปเรียบร้อยแล้วครับผม นะฮะ เดี๋ยวรอบต่อไป ตอนนี้เป็นการตากดินพักเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปลุง ปลูกแล้วลุงจะถ่ายทำให้ดูอีกครั้งนะครับผม ที่เห็นนู่นคือต้นส้มนะครับส้มบางมด ต้นที่1ต้นนี้เป็นต้นที่2นะครับผม แล้วก็มีต้นนี้เป็นต้นที่3ครับผม ตอนนี้สวนลุงก็จัดไปเรื่อยๆนะครับยังไม่เสร็จดีนะครับผม นะฮะอันนี้สแลน บังแดดครับติดไว้ชั่วคราวครับผม อันนี้เป็นแปลงเก๊กฮวยครับที่ EP ที่แล้วที่ได้ลงไว้ว่าทำการปลูกตอนนี้ก็งอกงามแล้วครับ แปลงเก๊กฮวยนี้เขาจะออกดอกตอนเดือนพฤศจิกานะครับธันวามกรากุมภานะครับ เดี๋ยวลุงจะเก็บ ดอกเก๊กฮวยมา ทำน้ำนะครับน้ำเก๊กฮวยสดแล้วก็เก๊กฮวยแห้งให้ดูนะครับ ใครสนใจอยากเข้ามาชมมาชิมนะฮะมาได้เลยนะครับ นัดมาล่วงหน้านะครับผมนี่ฮะลุงก็ปูไป600 ก้อนนะครับผม นี่ ตอนนี้ สับปะรดที่ลุงปลูกไว้นะครับ มีสับปะรดนะครับ สับปะรดอยู่3ต้นนะครับ เอามาลงไว้นะฮะอันนี้ก็กล้วยนะครับ กล้วยกับขนุนนะครับผม กล้วยขนุน แล้วก็นี่ก็มีพวก ชะอมนะครับเล็กๆน้อยๆ ต้นเดียว มือใหม่ครับแล้วก็นี่พวกนี้ไม่ค่อยได้ดูแลครับพวกมะเขือครับ ก็มีตายบ้างอะไรบ้างฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงครับลงไปก็โดนกินหมดครับโดนแมลงกินครับ จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วง ประมาณ 8:30 9 โมงครับ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกหนักไปแล้วครับ นี่นะฮะ นี่นะครับผม600ก้อนที่ปูนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ลุงปูยาวไปถึงนี่เลยครับ ว้าว อันนี้จะเป็นต้น อะโวคาโดนะครับ ที่ลงไว้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้น ละมุดนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นอะโวคาโดแล้วก็กล้วยครับกล้วยหอมกับกล้วยหอมทองนะครับ นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆในสวนอันนี้เป็นต้นกล้วยที่ลงไว้กล้วยเล็บ มือ นางนะครับลงไว้3ต้น อันนี้เป็นเข่ง ไม่ใช่เข่งครับเป็น ที่ทำ ปุ๋ย หมักนะครับจาก เศษใบไม้ใบหญ้านะครับที่ ลุงกวาดได้จากในบ้านนะครับทำไว้เตรียมไว้3เข่งครับ ลุงจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ ลุงจะใช้ การปลูกแบบ อินทรีย์เกษตรอินทรีย์นะครับไม่ใช้สารเคมีครับใช้สมุนไพรใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ซึ่งพิสูจน์แล้วนะครับว่าปุ๋ยธรรมชาติมาใส่ต้นเก๊กฮวยนี่ ขึ้นดกงามเลยครับผม ปุ๋ยธรรมชาติ ก็ จะลองใช้ไปเรื่อยๆนะครับผม จะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเป็นเก๊กฮวยอินทรีย์นะครับอันนี้ ชุดแรกเลยนะครับที่ทำขึ้นมานะฮะ ครับผม แล้วพบกันใหม่คราวหน้าในสวัสดีครับ